สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ChinLi Channel ผมอยู่กับเกม Sword Art Online Variant Showdown กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็มีตู้ใหม่เข้ามาพร้อมกับอีเวนต์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมก็เป็นตู้ของยูกินะผมแล้วก็อาซึนะนะฮะร่างของภาค Mother Rosario นะฮะก็เป็นภาคที่เป็นอีเวนต์เกี่ยวกับยูกินะผมตัวยูกิคือตัวละครผมสีม่วงๆนะฮะก็ก่อนที่จะเข้าไปดูกันในคลิปนะครับผมรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปนะผมแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมเองด้วยนะครับผมโอเคผมถ้าพร้อมแล้ว เข้าไปดูกันในคลิปเลยครับ มาดูทางด้านของตัวละครยูกิกันก่อนเลยนะผมความสามารถพิเศษติดตัวนะผมถ้าเกิดว่าโดน cancel skill หรือว่าใช้ cancel skill นะผมเพิ่ม strength 20%เป็นเวลา 10 วินะผมแล้วถ้าใช้สวิตช์นะฮะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 5%เป็นเวลา 60 วินะผมไอ้ skill cancel เนี่ยผมเข้าใจว่าถ้าเกิดเรากด skill 1อยู่แล้วเรากด dash ออกนะฮะมันอาจจะเป็น cancel animation หรือเปล่า อันนี้อาจจะ apply กับตรงนี้ได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าใครรู้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้นะผมว่า skill cancel เนี่ยมันคืออะไรนะผมการโจมตีปกติธรรมดานะผมเป็นกายภาพนะฮะเป็นธาตุลม damage 400 นะฮะ skill ที่1นะผมทำ damage 1,300เลยนะผมเป็นธาตุลมด้วยนะฮะมีความสามารถในการติด stun ศัตรูได้ด้วยนะผมเพิ่ม rush gauge เต็มเลยนะผมคือดีมากๆและแรงมากๆน่าจะเป็นตัวละครที่แรงที่สุดในเกมณตอนนี้แล้วนะฮะแรงกว่าอาเซนะธาตุลมที่เพิ่งเข้ามาอีกนะผมก็คือว่ามีทั้ง stun แล้วก็มี skill ที่รุนแรงมากๆนะผม skill ที่2นะผมทำ damage 600นะผมก็ทั่วไปนะผมตัวละครอื่นๆเลยนะเป็นธาตุลมนะ finishing skill นะผมเป็น skill ultimate ที่น่าจะแรงที่สุดในเกมณตอนนี้แล้วนะผมเพราะ damage ไปถึง 5,500 เลยนะปกติตัวละคร physical damage นะผมจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 นะผมจะไม่ค่อยเกินนี้นะผมถ้าเป็น magical damage ก็จะประมาณ 2,500 นะฮะแล้วความสามารถจากการสวิตช์นะผมตัวละครตัวนี้จะเพิ่ม skill ธาตุลมแรงขึ้น 10%เป็นเวลา 20 วินะฮะ ถ้าเกิดว่าเราทำที่สวิตช์ได้นะผมก็จะ reset skill cooldown ก็จะทำให้ combo นะต่อเนื่องมากขึ้นนะฮะ ตัวละครถัดไปนะผมนั่นก็คืออาซึนะนะผมร่างในปาร์ตี้ของยูกินะฮะ ก็จะเป็นตัวละครสายเวทมนต์ธาตุน้ำนะผมทำ damage เวท 400 ต่อการโจมตีปกติธรรมดานะฮะสามารถติดตัวนะผมถ้าใช้สวิตช์นะผมเพิ่ม INT 10%เป็นเวลา 30 วินะผมแล้วตัวละครที่สวิตช์เข้ามานะฮะก็จะเพิ่ม INT อีก 10%เป็นเวลา 30 วิเช่นกันนะฮะ damage ท่าที่1นะผมทำ damage ไปถึง 1,000 เลยนะผมเป็น damage เวทมนต์นะผมแถมทำให้ติด stun ได้ด้วยนะฮะค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะผมส่วน skill ที่2นะผมทำ damage ไปถึง 800 เลยนะผมแล้วเป็น damage เวทมนต์ธาตุน้ำนะผมมีความสามารถในการติดแช่แข็งได้ด้วยนะฮะซึ่งทั้ง2 skill เนี่ยมี stun แล้วก็มี freeze ด้วยนะผมก็คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโอเคสุดๆเลยนะผมสำหรับตัวละครตัวนี้ไว้ในการ ต่อ combo หรือ chain combo หรือว่าทำ CC กับศัตรูได้ด้วยนะส่วน finishing skill นะผมทำ damage 5,000 นะผมและไม่ใช่ damage เวทมนต์นะผมเป็น damage กายภาพในตัวละครสายเวทนะฮะก็คือเป็นอะไรที่ไม่ค่อยได้เห็นนั่นแหละครับผมแต่ damage ก็เท่าๆกับตัวละครอื่นๆทั่วไปนะฮะส่วน switch skill นะผมถ้าเกิดว่าเราใช้สวิตช์นะผม skill ธาตุน้ำจะแรงขึ้น 10%เป็นเวลา 15 วินะฮะถ้าเราทำ timely switch นะผมลด cooldown ของ skill switch ทั้งทีมนะฮะ 10%นะผมก็จะทำให้เราสามารถที่จะสวิตช์หรือต่อ combo ได้ง่ายขึ้นนะฮะไอ้พวกนี้ก็จะเป็นอะไรที่ไว้สำหรับการ chain combo ต่อ combo กันนะครับผมส่วน ability card นะผมก็จะเพิ่ม skill power หรือว่าเพิ่มความแรงของ skill แรงขึ้นนะครับผมถ้าเกิดว่าเรา skill cancel นะฮะก็ยังคงต้องหาต่อไปนะว่าไอ้ skill cancel เนี่ยใช่อย่างที่ผมเข้าใจไหมหรือว่ามันเป็นอย่างอื่นนะผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใช้กับธาตุลมนะผม skill ธาตุลมนะผมจะแรงขึ้นอีก 20%เลยนะผมส่วน stat ที่ได้จะเป็น INT นะผมแต่ของอาซึนะเนี่ยability effect เหมือนกันเป๊ะเลยกับของยูกินะผมจะต่างกันแค่ว่า stat change ของมันเนี่ยผมมันจะเพิ่ม strength แทน INT นะฮะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมันไปเพิ่ม damage ให้ธาตุลมนะผมมันไม่เพิ่มให้ธาตุน้ำของตัวเองนะการ์ดอาซึนะตัวนี้อาจจะไม่เหมาะกับการใส่ของตัวเองหรือเปล่านะผมเพราะตัวเองเป็นธาตุน้ำนะจะใส่การ์ดแล้วเพิ่มธาตุลมมันก็ยังไงยังไงอยู่เนาะก็เดี๋ยวเราลองไปสุ่มกันดูนะผมก็จะใช้ ticket ฟรีที่ได้มาจากการแจกนะผมในการสุ่มนะผมอาจจะไม่ได้ใช้เพชรนะผมเพราะว่าตัวละครไม่ได้เป็น limited นะผมแล้วผมก็อยากจะดองเพชรไว้ก่อนนะฮะอีกอย่างหนึ่งคือผมไม่ได้ชอบตัวละครยูกิมากขนาดนั้นนะผมอาจจะอวยอาซึนะมากกว่านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยธาตุลมอาซึนะเนี่ยผมมีแล้วนะผมถ้าเกิดไปเจอบอสที่ต้องใช้ธาตุลมเนี่ยผมก็สามารถใช้อาซึนะได้นะผมแต่ใครที่ยังไม่มีธาตุลมเก่งๆนะผมก็แนะนำให้สุ่มตัวละครตัวนี้ให้ได้นะผมเพราะตัวละครตัวนี้น่าจะทำให้เราชนะบอสที่ต้องใช้ธาตุลมได้ง่ายมากๆเลยนะฮะมา ก็จะกด cancel ไปก่อนแล้วกันนะผมเอาฤกษ์เอาชัยเฉยๆนะฮะผมไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ SSR แน่นอนจากการสุ่มครั้งนี้นะผมก็สุ่มขำๆเล่นๆไปนะฮะเขามี ticket มาให้ก็ใช้ๆนะฮะ
ドキドキするね。
มา ไปเลย ลุ้นเลย It's show time โอ้โอเคโอเคสวยอยู่สวยอยู่ ขอ damage แบบจัดๆได้ไหมดาบทองอะไรเงี้ยโอ้มีเรืองแสงนิดๆนะครับผมแต่ไม่ใช่ดาบทองนะฮะ คือไม่น่าจะได้ SSR นะผมว่า damage อย่างน้อยนะผมพันนิดๆเองนะ parry ด้วยนี้ แทงเข้าไปครับ 4,000 5,000 7,000โอเค10,000จบแล้ว จบแล้ว10,000เดียว ครับ
張り切って楽しんじゃいましょう。
โอเคครับผมก็มาดูในส่วนต่อไปนะผมนั่นก็คืออีเวนต์นะครับผม Variant Competitive Battle นะผมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่าผิดหวังพอสมควรนะฮะผมเข้าใจว่ามันจะเป็นอีเวนต์แบบสู้กันสู้กันนะผมแต่มันไม่ได้สู้กันเลยนะมันสู้กับ monster ธรรมดาทั่วไปเลยนะผมแต่แค่ต้องเลือกฝั่งเท่านั้นเองนะฮะว่าเราจะอยู่ฝั่งอาซึนะนะฮะหรือว่าจะอยู่ฝั่งอลิสนั่นเองนะผมถ้าอยู่ฝั่งอาซึนะถ้าชนะก็จะได้รางวัลเป็นตัวละครอาซึนะธาตุน้ำนะผมก็เป็นตัวนี้เลยนะฮะก็เดี๋ยวมาดูนะผมว่ากราฟิกจะสวยขนาดไหนนะผม มาขนาดนี้ก็ต้องเลือกแล้วแหละครับผมไม่เลือกไม่ได้แล้วใช่ไหมครับก็ต้องเลือกฝั่งนี้นะฮะอวยสุดๆเลยครับผม โอเค ก็ความสามารถติดตัวของตัวละครตัวนี้นะผมก็จะเป็นลด def นะครับผม 25%นะผมไปเพิ่ม strength แทนนะฮะ ส่วน damage จาก skill ที่1นะผมก็คือ 900นะผมมีผลแช่แข็งด้วยนะผม skill ที่ 2 ก็ 700 นะฮะ finishing skill นะผม 4,500 นะผม ส่วน switch skill นะผมก็คือเพิ่ม strength ให้ทั้งปาร์ตี้นะผม 15%นะผม แต่ถ้าทำ timely switch ได้นะผมก็จะเพิ่ม strength 25%ให้กับทั้งทีมเลยนะฮะ ก็มาดูทางด้านของทีมอลิสกันบ้างนะผมว่าตัวละครอลิสที่จะได้มาเป็นยังไงนะฮะ ก็ดูสวยน่ารักสดใสนะผม ก็ทุกอย่าง passive ของตัวละครหรือว่า skill ของตัวละครเนี่ยเหมือนกันหมดเลย damage เท่ากันเป๊ะเลยนะผม ไม่ว่าจะเป็นคลาสหรือว่าธาตุก็คือเหมือนกันเดะเลยนะผม สิ่งที่แตกต่างนะผมก็คือ skill ที่1นะฮะ skill ที่ 1 ของอลิสนะผมจะไม่มีแช่แข็งนะผม แต่ว่าการโจมตีธรรมดาทั่วไปสามารถกดค้างได้เพื่อจะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีนะผม อันนี้คือสิ่งที่แตกต่างระหว่างตัวอลิสกับอาซึนะที่เขาจะแจกนะผม ไม่ว่าจะอยู่ทีมไหนก็ได้คือใครอวยตัวไหนก็อยู่ทีมนั้นไปเลยครับผมมันไม่ได้มีผลแตกต่างอะไรกันมากมายนะฮะเอาเป็นว่าใครอวยตัวไหนก็อยู่ทีมคนนั้นไปเลยนะผมเพราะว่ามันไม่ได้แตกต่างอยู่แล้วนะฮะก็อยู่ที่ว่าของรางวัลที่จะได้ตอนจบนั่นเองนะครับผมก็เลือกไปเลยครับผมไม่ต้องตัดสินใจอะไรมากมายนะกดจอยเลยฮะ ภายในตัวของอีเวนต์นะผมมันก็จะเป็นอีเวนต์แบบลงด่านเก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะผมเก็บ Festival Score นะฮะคล้ายๆของก่อนหน้านี้เลยนะผมเก็บคะแนนแข่งกันไต่ rank ไปเรื่อยๆนะฮะก็เดี๋ยวไปดู reward กันนะผมมันก็จะมีการ์ดที่เขาจะแจกมาเพิ่มนะผมก็คือตัวอาซึนะร่างเมื่อกี้เลยครับผมเป็น ability card นะผมแล้วก็มีของอลิสด้วยนะฮะเดี๋ยวดูของอาซึนะก่อนนะผมการ damage เวทให้เลือดมากกว่า 100 หรือเท่ากับ100นะฮะ ก็คือจะมีผลได้ทุกๆ 30 วินะผมจะไม่มีผลตลอดนะผมส่วนของอลิสนะผมเด้งเลือดขึ้นมา 1%เมื่อใช้ skill นะฮะถ้าอัปเกรดอาจจะมากกว่า 1 ก็ได้นะผมของที่แจกมาเป็น SSR เป็นการ์ด SSR ยังไงก็ดีอยู่แล้วนะผมก็ต้องรับเอาไว้นะผมพยายามเคลียร์ quest ให้หมดนะฮะก็มาดูกันนะครับผมว่าตัวละครตัวไหนที่มัน boost score โบนัสบ้างนะผมก็เป็นตัวละครใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะผมถ้าใครไม่มีก็อาจจะต้องอาศัยความถึกเอาแล้วกันนะผมในการที่จะเล่นเคลียร์ด่านทั้ง 3 ด่านนี้นะผมก็เคลียร์ไปเรื่อยๆผมเก็บเพชรเก็บเศษเพชรไปเรื่อยๆนะผมเก็บ reward ให้ครบนะฮะ ส่วน monster ที่อยู่ในด่านต่างๆนะผมก็จะเป็น monster ธาตุไฟนะผมก็ต้องเน้นธาตุน้ำเพื่อเอามาจัดการนะครับผม มาดูทางฝั่งของข้อมูลหลุดกันบ้างนะผมก็ไม่มั่นใจนะว่าภาพที่หลุดออกมาเนี่ยเป็น ability card หรือว่าเป็นตัวละครนะฮะแต่จากที่ดูมันควรจะเป็น ability card มากกว่านะผมเพราะว่ามันเป็นแนวตั้งนะฮะส่วนใหญ่ ability card จะเป็นแนวตั้งทั้งหมดเลยนะผมก็ดูเท่ดีนะฮะมีทั้งคิริโตะที่เป็นใช้ปืนคู่ด้วยนะผมแล้วก็คิริโตะดาบคู่ที่เป็นแบบชุดชาวบ้านทั่วไปนะผมชินอนแล้วก็คิริโตะภาค Phantom Bullet ด้วยนะผมเป็นดาบเลเซอร์นะฮะเผื่อตัวละครจะเข้ามาก็อาจจะเท่ดี ผมว่าน่าจะเท่มากๆเลยนะผมส่วนภาพต่อไปนะฮะ เป็นส่วนของ ability card ของชีนอนที่ถือปืนกลสีชมพูนะฮะ ก็ดูน่ารักดีนะผม แล้วก็โมเดล 2 ตัวละครที่จะเข้ามาใหม่ก็คืออลิสกับ UGO นั่นเองนะผมเป็นชุดอะไรก็ไม่รู้นะ เป็นสีเขียวๆนะผมก็ดูสวยดีนะฮะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะผมว่าตัวละคร 2 ตัวนี้จะเข้ามาตอนไหน แต่ผมเดาว่าน่าจะหลังคริสต์มาสไปอีกนะผมก็คือหลังปีใหม่ไปเลยนะฮะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับการรีวิวตัวละครตัวใหม่กับอีเวนต์ใหม่ที่จะเข้ามาแล้วก็ข้อมูลหลุดนะฮะก็ก่อนจากกันไปนะผมรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะฮะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมเองนะครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะผมสำหรับทีมอาซินะนะผมพยายามปั่นแต้มหน่อยนะฮะตอนนี้ทีมอลิสนำไปแล้วนะผม <laughs> ถ้าเราอยากได้รางวัลเป็นอาซินะนะผมก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะผมสแปมปุ่ม skip รัวๆแล้วก็ใช้การ skip รัวๆเลยนะผมเก็บแต้มให้ได้เยอะที่สุดนะผมเพื่อเราจะได้ชนะนะฮะโอเคครับส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน
つい熱くなっちゃった。